สวัสดีเนาะทุกคนเมื่อนี้ก็มาพบกับน้องจอยอีกแล้วมาในเมื่อนี้น้องจ่อยจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการตอบคำถามน้องๆการตอบคำถามเอฟซีเนาะทุกคนเพราะว่าทามันจะวอลปินคำถามก็ถามมาด่วนเลยแหละตั้งแต่เดือนก่อนแต่เพราะว่ามันมีหลายคลิปที่น้องจ่อยต้องมาเรียนลงเพราะว่าเราไทยเราก็ต้องอัพต้องอัพเนาะทุกคนแล่ก็เลยมาในเมื่อนี้กะเราจะมาวอลให้ทุกคนฟังเนาะ ผู้หลายคนก็อาจจะฮู้เลยแหละว่าน้องจอยน่ะเฮียนอย่างเนาะบางคนก็อาจจะโบหูก็ได้ก็เลยต้องบอกไปก่อนว่าน้องจอยแมนตอนนี้กําลังศึกษาเฮียนกฎหมายอยู่เนาะทุกคนหลายคนก็อาจจะเข้ามาไม่รวมเข้ามาก็อาจจะยังโบหูเนาะว่าน้องจอยน่ะเฮียนอย่างเพราะว่ามีน้องที่เขาเจ้ากําลังขึ้นจบมเจ็ดใหม่เขาเจ้าอยากมาเหยนหนังสือเนาะทุกคนขเขาจ้าก็เลยถามในสาขาเกี่ยวกับสาขากฎหมายของน้องจอยที่น้องจอยเฮียนในปัจจุบันนี้เองมาในเมื่อนี้น้องจอยจะมาเล่าประสบการณ์ชูฟัง ว่าขั้นตอนทับยึดมันต้องเริ่มต้นจากยุดใดแล้วก็ไปหายุดใดแต่ที่ประเด็นลกัลกๆนะเพิงก็เลยยาคู่เลยเกี่ยวกับอันนั้นเนาะเพิ่งยาคูเกี่ยวกับค่าเทอมอันนี้ของการเฮียนกฎหมายนี่มันราคาประมาณเท่าไหร่จะแพงหรือจะถึกเขาก็ต้องไปฟังนากัดเนาะทุกคนว่ามันแพงบอรหรือว่ามันถึกหรือว่ามันกระเพาะไปพามาแต่แนหู้ไว้ก่อนเลย,เลย,ยทุกคนมันต้องถึกแหละ <laughs> ถึกสําหรับบางคนแต่สําหรับน้องจอยกบแพงแ <laughs> <laughs> พงคือเก่า สำนักนิกสัตทุนเนาะเพราะว่าแต่ตอนนี้ฝากถึงน้องๆ้อมอจีตเนอะรู้ว่าน้องๆตั้งแต่ปหนึ่งเบิ่งคลิปอยู่กระตาขึ้น,จนเจอ,อเนาะมอจีรู้ว่าผู้ใดที่มีจิตใจาย,ยากมาศึกษาทำเฮียนเนาะก็พยายามเฮียนให้มันเก่งเนาะทุกโนเฮียนให้เก่งแล้วมาสอบติดมอซอลและได้ทืนจะเป็นผลดีเนาะรู้ว่าอาจจะเฮียนเก่งอยู่ทั้งแข่งก็คือได้เลยมา อาจจะได้นําทืนมาจากแขกกระตัางเปนไปได้เนาะก็คือในห้องแหละก็คือมู่น้องจ่อยเองกับเคนกัมแมนสิงติดทืนมอโซเพราะว่าเคนก็ได้เฮียนทืนมอโซก็คือมหาวิทยาลห่งซรดเนาะทุกคนและในนั้นกับทืนแขงก็มีแอนนี่เนาะแอนนี่ก็ติดทืนแขงก็คือแขกชาวนาเคส่งทืนมานี่ก็เป็นจุดดีเนาะฟังให้น้องๆตั้งใจห้าเฮียนเนาะทุกคนเฮียนแก้งตั้งใจห้าเฮียนแล้วเราจะได้ทืนการมีโอกาสสูงสุดเป็นไปได้ ถึงเขาบ้ได้ติดแข่งเขาก็มาเสียงหมโซและอาจจะถึกเบิร์นแล้วเขาก็ได้ทุนก็ได้นะทุกคนจะสำหรับเพื่นนาบโติดสำหรับเพื่อยจกับเพื่ปู่น้ำโติดเ้อตัวนี้สำหรับน้องแก่กับน้องปู่แมนบบมีทืนเนาะทุกคนแล้วน้องปู่แมนยังมีทินเอ้ยน้องปู่มีทืนบ่แต่น้องปู่เราได้ติดทืนนเหนียวกว่ามูลนิธิเนาะมันจะมีหลายๆทืนนี้ก็ฝากถึงน้องๆที่จะมาศึกษาอข้อียนเนาะลองกวาดสอบเบิ่งว่ามันมีทืนอย่างน่ที่สามารถพอซอยเฮาได้แล้วก็ซอกซอกเบิ่งนเนาะ สำหรับอาณาน้องน้อยหรือว่าน้องเคนนะเพื่อนจะอยู่ที่ทุนอันนั้น,นคือทุน,น<ร>มอสอรหรือว่าทุนมหาวิทยาลัยแห่งซาตเนาะทุกคนและเพื่อนเสี่งติดละฮะนะเพื่อนเป็นนักเรียนที่แบบได้คะแนนสูงก็คือได้ติดขึ้นไปสําหรับน้องอย่างนี้แม่นติดทึนมาจาก่อยสนักเรียนก็คือมอสอป,ปักซองเนาะคือเพื่อนได้ทุนมาจากเคียนตอนนั้นก็คือจะบร่ได้เสียค่าเทอมสําหรับน้องปู่นี้เสีงมอสอนี่บอ บติดทืนเนาะแต่น้องปู่มาได้ทืนนยูทีมูลลนิธิเก้อฝันเด็กทางฝั่งไทยนั่นแหละทุกคนและน้องปู่ก็ได้ทืนกับโบได้เสียค่าเทอมเนาะสรุปแล้วสี่คนนี้มีแต่น้องจ่อยเสียค่าเทอมผู้เดียวเราเก่ยอยเนาะเกลียบโได้ทืนแล้วก็บบได้ทืนอย่างเลยเนาะทุกคนฝากถึงน้องๆเนาะที่อยากมาศึกษาเมรยนเห็น,หนถามเอ้ยเข้ามาหลายในส่วงก่อนและเราจะมาแนะนํากันเลยสําหรับอย่างว่าก็อฟอร์มบ่อขอโทษนะก็อฟอร์ม แบบทำอิ่เนาะที่เฮาจะเส่งมอสอแม่ให้เฮามาลงทะเบียนอยู่อันนั้นมอสอเนาะหรือว่าอาจจะลงทะเบียนทางออนไลน์ก็ได้เพราะว่าเพิ่นมีแล้วเนาะเพราะว่าปีที่ต้องจ่อยมาเส่งกะจะลงอันนั้นทะเบียนทางออนไลน์เนาะโบได้มาซื้อแบบทะเบียนยูมอสโดยกลมจะลงทะเบียนทางออนไลน์บันทอดมือมารายงานตัวเพราะเอิ้นมือรายงานตัวมันบอกที่เฮาลงทะเบียนแล้วเฮามากอกเอาไอ้นะทะเบียนแล้วก็เอาข้อมจาตัวลงทะเบียนอมากอใส่แล้วแม่แล้วเพื่อประกอบการเส่ง การเสี่ยงมอซเนาะถ้าเขาอยากมาลงทะเบียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่ายูนครหลวงเวียงจันทร์หรือว่าย,ย,ายูดุลด,ด้ดลวเนาะ,นะทุกคนอ่ามันจะติดโควิดหรือวิกฤตเนี่ยต่างๆเขาก็สามารถมีแบบพรอมลงทะเบียนออนไลน์ก็สามารถติดตามข่าวสารทางมอซได้เนาะเพราะเพื่อนจะแจ้งลงเป็นรายาะรายยอยูเนาะเพราะว่าเพื่อนมีแน่นอนเพราะว่าสมัยน้องจ่อยก็มีแล้วเนาะขนาดสมัยน้องจ่อยผมมีโควิดยังมีสมัยนี้ต้องมีแน่นอนอาจเพื่อนจะกำหนดการลงทะเบียนแบบออนไลน์เลยก็ได้เนาะทุกคน หลังจากนั้นก็คือเมื่อเราลงทะเบียนเซ็เท่านำทะเบียนหรือว่านําข้อมูลที่เราได้กรอกลงทะเบียนนั้นมากรอใบสอบเสียงเนาอะอยูที่มโซเลยเมื่อเราจะมาสอบเสียงกระไดเนาะมันจะมี3ระยะเนาะทุกคนระยะหนึ่งแม่นระยะลงทะเบียนระยะสองแม่นระยะแบบมาเอาข้อมูลใส่เขาเอิร์นมาอย่างนู้งจอยบุมมันใจนะแบบมื้อนั้นเราจะไได้มาแบบเอาข้อมูลทุกอย่างมาเบิ่งห้องสอบเสิ่งนะทุกคนว่าง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นภาษาทางการมูอเปิดเอิญอย่างไรน้องจอยน้อฮู้แต่ว่าลงทะเบียนแล้วมาเอาแบบใบใบอันนั้นขอเข้าสอบเสียงละไว่าง่ายๆก็คือใบขอเข้าสอบเสิ่งเนาะหลังจากเขาก็ออกทะเบียนฟันแล้วเขาก็มาท่าเอาใบเข้าสอบเสียงหลังจากนั้นเขาก็ไปพักระงะยอีกตัวระงะอีกหนึ่งแล้วเขาค่อยมาเสงมอโซนะทุกคนถ้าเขาเสงติดแล้วเขาค่อยมาเหียนอยู่มอซได้เนาะเพราะว่ามันจะมีอยู่สามสี่ระยะเลยระงะยหนึ่งแมนลงถ้าเบียนระงียสองแมน ลงทะเบียนพันแล,แล้วแล้วมาเอาแบบฟอร์มขอเข้าห้องสอบเสียงเนาะระยะงที่สาแมนระยะงสอบสิ่งระ,ะยะงที่สี่แมนรอฟังฝนสิ่งเนาะตอนรอพังผลเสิยงมอสวัสดีว่าไอ้สมลุนหวยหกตัวเลยลติดบ่ติดบ่แต่และมือการอรอเนาะรอแต่ก็ถือว่าติดเลยนุง่งเกอยติดลและหลังจากนั้นนเมื่อเขาได้ติดแล้วเขาก็จะมาแบบลงทะเบียนเป็นนักศึกษานาะงทุกคนมเแมน สอบสิงติดมอซอแล้วอาจจะยุ่ลจจะกับบู้ดเขาต้องมาลงทะเบียนเป็นนักศึกษาของมอซอ,อาจจะมาแจ้งว่าเออเฮานี้ได้สอบสิงติดมันจะมีอีอย่างสักอย่างแหละมันจะเป็นหลักฐานอยู่ในนั้นแหละเพราะว่าเพื่อนผู้นั้นเพื่อนจะกวดสอบเองเนาะว่าเฮาเสิงติดแล้วเพราะว่ามันมีอยู่ในมันจะมีรหัสบัตรนักศึกษาเนาะทุกคนสําหรับผู้ใดที่เข้ามามันจะมีรหัสบัตรศึกษาในมือที่เขาสองติดนั่นแหละ มันจะมีหลักบัณศึกษาแล้วค่อยเข้ามาลงทะเบียนเป็นนักศึกษาพรามนั้นจะได้ไทายรูปติดบัตรเท็ตเี่ยงต่ตาๆเป็นบันนักศึกษาของโมอจอย,ยังเป็นทางการเนาะสำหรับผ่ยักมเนนาเฮียนคณะต้องจอยก็คือต้องมาคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เนาะทุกคนก็นคือคณะกฎหมายนี่แหละเนาะถ้าผู้ใดอยากไปทางสาขาธนาคารก็ไปสถาอนันทางคณะสถาบันเนี่ยคณะอย่างโ็เฮียนธนาคารธนาคารสถาบันธนาคารคณะ ธนาคารจะมีงินเออเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจแม่เศรษฐศาสตร์บัมีธนาคารเศรษฐศาสตร์มีการเงินการตลาดนะวะการตลาดมันมีหลายสาขาจะมีการเงินการตลาดสถาบันมันมีคณะคณะการเงินการธนาคารมันมีอยู่มีคณะการเงินมันมีสถาบันการเงินและการธนาคารขอองันธนาคารแม่ตัวนั้นมันอยู่ค้าง มันจะมีคณะหนึ่งที่มันติดอยู่ในมอสองและไพลินแล้วเข้าเสร็จนะฉันพูดยื่น่ะการเงินการธนาคารสาขาแล้วเงียนแต่โบคณะอันเซนต์อันเซคต์มีดีแต่มันอยู่ตั้งอยู่มอสองเออแต่มันอยู่ตั้งอยมอสองแต่ว่าส่วนที่มันมีเสียนคือภาาวิชากัดกระเพาะเวาเขาใหญ่สายแม่ก็คือมันมีหลายสาขาอย่างที่น้องจ่อยได้ตั้งไปในหลายคลิปนะทุกคนเพราะว่าอยู่มอสองมันมีอยู่ตั้งสิบสามคณะโบปัจจุบันที่บบเป็นสิบห้าแล้วบ ปัจจุบันนี้ซิมห้าขณะแล้วเนาะแม่นปัจจุบันมันมีซิมห้าขนาการน้องๆจะมาเส็งก็ยังให้น้องๆเลือกขนาเบองคักๆเนาะก็เลือกสขกเรียนที่น้องๆมักยางสติเลยเพราะว่าเมื่อเวลาเขามาเสงแล้วเมื่อที่เขามากนะมันจะได้บอแบบถ้าเมนวาแล้วก็ต้องเรียนจริงเธอเต็งมักแล้วทุกคนเจอสีได้บอทอเนาะสำหรับอันนั้นสำหรับอย่างสำหรับการใส่เส็งแม่เพิ่จะแบ่งออกเป็นสามสุดเนาะก็คือเซตเอเซตบีเซตซีเซตเอกะบ่มีแล้วอะ ีตัดแล้วเหรอซีเป็นของเอซีบูมีไป็นของกับเอแล้วตัดแล้วตัดปีกไก่นี่ตัดแล้วมีแต่เอกับบีอ๋อแสดงว่าใส่มีแต่ใส่เอกับใส่บีเนาะทุกคนใส่ซีมันตัดแล้วปีน้องจอยเสียงยังมีสายซีอยู่ใส่เอแมนวิชารลักลักอยากให้น้องเบิรงไว้ก็คือจะเป็นศิวะศาสตร์เคมีศาสตร์คณิตศาสตร์ฟิสิกส์ศาสตร์เนาะใส่เอว่าง่ายๆกับวิชารพารคิดไล่สำหรับใส่บีแมนจะเป็นพวก ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ภาษาลาวนะคดีจะมีคณิตศาสตร์ตนนําอยู่หน่อยนึงเนาะก็ต้องศึกษากันให้ดีๆบ้านนี้ก็มาถึงประเด็นตัวสุดท้ายหลายคนอยากรู้ว่าค่าเทอมเรียนกฎหมายอยู่ฟังลาวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่อันนี้เราจะแนะนําเป็นปริญญาตรีเนาะทุกคนสําหรับสาขาที่ต้องจ่อยเรียนละกันเนาะก็คือภาคกฎหมายอาญาคณะนิติศาสตร์เนาะก็คือสาขานิติศาสตร์ค่าเทอมต้องจ่อยปัจจุบันนี้ก็ประมาณ1นึ่งล้านห้าแสนกิบเนาะถ้าแม้เป็นเงินก็ประมาณอยู่ แมนแปลว่าเป็นเงินแมนเท่าไหร่วะสามห้าสิบห้าสามห้าสิบห้าประมาณห้าพันเนาะถ้าแม่เป็นเลทเงินปัจจุบันแม่ถ้าเป็นเงินบาทประมาณห้าพันบาทถ้าเป็นเงินกีบประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกีบสำหรับค่าเทอมแม่บอแน่อนอนแล้วก็บัวไต่ตัวโดวยทุกคนเพราะว่าค่าเทอมเพิ่นจะไล่ตามนวยกิจจำนวนนวยกิจเนาะว่าน่วยกิจน้อยและน่วยกิจหลายและค่าเทอมจะเพิ่มขึ้นตามนั้นแค่น่วยกิจน้อยแบบค่าเทอมคือค่าเทอมปูเนาะค่าเทอมน้องปูนี่ ปัจจุบันนี่เพียงแต่ล้านหนึ่งกับสามแสนค่าเทอมมันก็จะประมาณสี่พันเนาะสี 4, ่พันกว่าแต่ค่าเทอมน้องจอยแม่นห้าพันเนาะมันอิงตามกันไหนบเสมอไปว่าเราจะเฮียนกฎหมายและค่าเทอมเราจะซ้ำกันกาหมายความว่าอิงตามนวยกิจเนาะทุกคนถ้าน่วยกิจหลายก็ค่าเทอมแพงถ้าน่วยกิจน้อยก็ค่าเทอมกระทึกไปตามนั้นเนาะสำหรับน้องจอยคิดว่าแพงทุกค่าเทอมนั่นแหละว้าวน้องคนเนาะ อันนั้นคือสรุปแล้วก็คือถ้าแมนวาลแลละค่าเทอมเฮียนกฎหมายทางฟังเล่าก่ะปีหนึ่งกับราคาตั้งหากเนาะทุกคนปีหนึ่งอาจจะเฮียน30มสิบหน่วยกิตกับค่าเทอมจะแบบหนึ่งปี2ค่าเทอม35 30ิบมกหน่วยกิตกับแบบหนึ่งเนาะปี3ค่าเทอมเสากั้วหน่วยกิตกับแบบหนึ่งเนาะสรุปแล้วก็คือค่าเทอมแมนบอลไต่ตัวแต่สาหรับเคสตัวย่างแล้วก็คือน้องจอยปัจจุบันนี้ปี2เนาะพานวีซ่ากฎหมายท่ายางเสียค่าเทอมไปประมาณ1ล้าน4 0 0แสน ห้าสิบพันกีบหนอยหนึ่งล้าน,าน,นา 1, 000, สี่แสนเก้าสิบเดี๋ยวต้องเก็บบัตริแป๊บนึงเนาะทุกคนอัานน่ะเพราะว่ามันจะมีใบเสีย่าดเทอมเนาะแต่น้องเก็บ,บเพามันเจ๋วต้องเก็ได้ไวไใสก็าพเกินหนึ่งล้านห้าเนาะทุกคนบุตรยแหละไว้ใส่ แต่ต้องขอโทษน้อหลายๆเนาะเพราะว่าค่าเทอมน้องเกอยนี้มันเสียต่ำนอยกิดเนาะทุกคนมาปีแรกเนี่ยมันเสียหนึ่งล้านสัสเเนาะยังจื่ออยู่เลยมาปีสองนี้มันเสียหนึ่งล้านอนาสีแสนก่าแต่บบฮอนห้าแสนแน่นอนแต่ปีสามพอยังบบฮู้เนาะทุกคนว่าจะเสียเท่าไหร่นี่สําหรับค่าเทอมเพียงกนหมายสาหรับน้องเกอยหยุดตรงจุดนี้เนาะก็คือนี่เฮาก็นแนะนําพื้นๆหลายคนก็ยังคู้แล้วว่าค่าเทอมประมาณเท่าไหร่ แต่สาหรับค่าเทอมมห,หาวิทยาลัยแห่งซาแต่ละวิสาและแต่ละสาขาแมนเฮาบ่สามารถบอกให้ฮู้ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเก็บข้อมูลเนาะว่าแต่ละสาขาแต่ละคณะนั้นมันมีจกักไม่คิดและเขาเจะเอาเสียแบบใดขนะตัวนี้ยังให้น้องๆต้องศึกษาเองเนาะถามรุ่นเื้ยรุ่นอายหรือว่าอย่างต่างๆที่เรีนยนยุภาควิสานั้นให้เขาเจ้าได้ให้ข้อมูลเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็คือจะพู้แต่สําหรับพุหมายเท่านั้นเนาะ สำหรับคาเทอมไปเป็นปีอื่นเพราะว่าอยู่ในนิติศาสตร์มันจะประกอบมีอยู่สามสี่ภาคเนาะและรัฐศาสตร์จะมีอยู่หนึ่งเนาะก็คือจะมีกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งกฎหมายธุรกิจแล้วก็กฎหมายพรรคัวพันจะอยู่ที่นิติศาสตร์ส่วนรัฐศาสตร์จะมีคณะการปกครองก็คือกฎหมายการปกครองแมนมันจะเป็นเตล่สาขาเลยฮะเพื่ออะไรดิ นิติศาสตร์มีซิเรัฐศาสตร์มีหนึ่งกระถืกเลยดินิติศาสตร์มีนักนิติศาสตร์มีสามส่วนอาหัฐศาสตร์มีหนึ่งส่วนอันการพูดนี้เขาจะทำการเข้าในอนั้นแต่มังกาถั่วยังเป็นคณะรวมเดียวกันอาจารย์มังก็สามารถจัดเข้ากันได้เลยดิว่าวอกให้มันง่ายๆฮะตัวดีบอกแมนบอกง่ายๆก็คืออยู่มันจะมีอยูห้าพาควิชาและบอลแมน ขอโทษน้องทุกคนคือคณะน้องจ่๋ยเฮียนนี่จะมีอยู่อันนั้นสําหรับนิติศาสตร์มเพื่อนยังว่ามีอยู่สีภาคก็คือกฎหมายอันนั้นกฎหมายอญญานากฎหมายแพศแล้วก็กฎหมายธุรกิจแล้วก็กฎหมายพวันสากฎหรือว่ากฎหมายการตั้งประเทศและรัฐศาสตร์เพื่อนจะมีอยู่หนึ่งก็คือกฎหมายการปกครองหรือว่าการปกครองเพื่อนน่าจะบอกได้ว่าว่ากฎหมายเลยเนาะและที่สําคัญค่าเทอมอยู่ในคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์แต่ละสาขาแต่ละปีนั้น ต่างกันทุกคนโบคือกันโบ,โบคือกันเลยเพราะว่าปีหนึ่งจะเฮียนแบบหนึ่งปีสองจะเฮียนแบบสองหมายความว่าจานวนหน่วยกิจแม่นโบเท่ากันเนาะเพราะว่าต่างปีแล้วก็เฮียนนักขึ้นหรือว่าอาจจะเฮียนน้อยลงกันแล้วแต่อิงจามหมน่วยคิดเนาะทุกคนเพราะสะน,นันคาเทอมนี่มันโบแน่นอนเนาะมันโบสามารถแบบว่าเขาจะกําหนดไว้ว่าปีนี้เท่านี้ปีนี้เท่านี้เขาต้องแบบ เป็นปีเป็นปีไปเทาแจงซีฮูเนาะสำหรับค่าเทิมแม่ละพักน้องแกยยังบููเลยน้องแก่กูฮูจะพักน้อง่อยว่าค่าเทิมปีนี้ปีสองนี้ร้านร้านซีแสนกว่าปีหนึ่งนะแม่ล้านสามเนาะทุกคนแต่ปีหน้ายังบูฮูเลยว่าจะประมาณเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์เลยบ่นหน่อยก็หลายเลยนะทุกคนก็ต้องครอบใจที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนาะอาจจะมีซับสนบ้างเพราะว่าแจ็คซีว่าอย่างไรเนาะอยากเว้าทุกคําให้มันออกมาแบบ อยกว้าออกมาไม่เปิดทางการแต่เขาก็สามารถเพาะได้อยกว่าให้เข้าใจง่ายๆนะแต่ไก่เป็นเข้าใจง่ายเลยกับโฮูเนาะและ้วคลิปนี้มันเพราะกันคลิปหน้าดูทุกคนสำหรับใครมีอย่างการสามารถคอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วบ่ายทุกคน